คณะกรรมการประสานและขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐจังหวัดหนองบัวลำภู หรือ คสป เป็นกลไกสำคัญหนึ่งในการขับเคลื่อนงานเชื่อมประสานหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อเป็นพลังหลักในการสร้างสรรค์งานพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระดับจังหวัด โดยมีเป้าหมายสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพื่อประชาชนมีความสุข โดยมุ่งขับเคลื่อนการพัฒนา ส่งเสริม และสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายเพื่อพัฒนาอาชีพ ด้านการเกษตร ด้านการแปรรูป และด้านการท่องเที่ยวชุมชน และจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความโดดเด่นเรื่องผ้าทอ ด้วยเทคนิคการทอแบบมัดหมี่ขิดและขิดสลับหมี่ผ้าลายอัตลักษณ์จังหวัดหนองบัวลำภู และเพื่อเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาผ้าทอ คสปจังหวัดหนองบัวลำภู จึงมีทิศทางการพัฒนาผ้าทอสู่การแปรรูป โดยผลักดันให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการผ้าทอ พัฒนาศักยภาพของตน ให้มีทักษะในการพัฒนาและจำหน่ายสินค้า ทั้งจำหน่ายสินค้าออนไลน์และออฟไลน์ ที่จัดขึ้นทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด รวมถึงการส่งเสริมให้กลุ่มมีทักษะด้านการแปรรูป ผ่านวิชชาลัยผ้าทอ อันเป็นสถานที่แบ่งปันองค์ความรู้ ตั้งแต่ต้นน้ำ คือ การผลิตเส้นใยและย้อมเส้นใยจากไหม และฝ้าย กลางน้ำ การมัด และการทอ เก็บขิดสร้างลวดลาย และปลายน้ำด้วยการแปรรูปผ้าทอให้เป็นของฝากของที่ระลึก เหล่านี้ล้วนเป็นองค์ความรู้เพื่อนำสู่ภูมิปัญญาแห่งผ้าทอ ด้วยการขับเคลื่อนงานจากทั้งภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาครัฐ ดังแนวคิดที่ว่า ชุมชนลงมือทำ เอกชนขับเคลื่อน รัฐบาลสนับสนุน